อบการใช้จ่ายเงิน
ครับ
ในภาครัฐเนี่ยต้องยอมรับว่าช่วงนี้การตรวจสอบที่เข้มงวดเข้มข้นเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับการยอมรับในเรื่องความโปร่งใสเนี่ยมาก ทีนี้ในเรื่องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยตอนนี้ก็ได้ฟังมาว่าทางปฏิรูปเนี่ยก็มีการพูดถึงประเด็นใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับว่าการใช้จ่ายเงินมาเนี่ยเวลาสมัยก่อนเนี่ยทั้งฝ่ายแค้นฝ่ายแค้นเนี่ยรู้สึกสามัคคีกันอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องงบนี่แหละ
ครับ
<laughs> อย่างอื่นอาจจะแค้นกันค้านกันไปค้านกันมา แต่ไอ้แปรยัดแล้วก็ชาวบ้านมาติเนี่ยนะฮะคือเขายัดมาให้ครูบาอาจารย์บ้างให้หน่วยงานไปทำแล้วก็ไปผิดแทนเขาเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยผิดหมดเลยนะฮะอย่างเช่นเรื่องสนามฟุตซอลนี่น่าเห็นใจครูบาอาจารย์มาก
แต่เรื่องงบสามัคคี ครับ เออ อืม
คือหัวหน้าหน่วยงานที่อยู่ส่วนกลางนี่ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ แต่ไปรับฝากในงานอย่างนี้มา แล้วก็ไปปล่อยให้ครูบาอาจารย์เนี่ยทำผิดกันเยอะแยะไปหมดไอ้เรื่องสนามฟุตซอลนะฮะแล้วก็เรื่อง
อื มๆๆ
สนามเด็กเล่นบ้าง
ครับ
หลายเรื่องหลายราวนะรวมกระทั่งถึงภัยต่างๆนะพูดถึงภัยต่างๆ
อืม
ก็คือพวกโรคพืชโรคคนโรคสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่สมัยก่อนนี่เขาประกาศกันเป็นภัย แต่ตอนหลังนี่กระทรวงคลังรู้ทันแล้ว
ครับ
ว่าไอ้งบที่อยู่ที่จังหวัด 50 ล้านเนี่ยต่อหนึ่งภัยเนี่ยเขาไม่ให้ใช้กับโรคพืชโรคคนโรคสัตว์เพราะโรคพวกนี้นะมีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่แล้ว
ใช้กับ ครับ
ถ้าภัยพิบัติมันจริง ๆ มันต้องเฉพาะ แผ่นดินถล่มน้ำท่วมอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าไฟไหม้ป่าอะไรจนกระทั่งเกิดเป็นภัยพิบัติใหญ่โตอัคคีภัย
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ตอนหลังนี่เขาแก้ระเบียบว่าให้เหลือ 20 ล้าน แล้วก็ไม่ให้ใช้กับโรคพวกนี้เลย พวกโรคพืชโรคคนโรคสัตว์นะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราถึงเห็นกับการใช้งบเกี่ยวกับไอ้พวกโรคพืชเนี่ยเยอะมากเลยครับแต่ละภัยเนี่ยหายได้ด้วยเงิน
ครับ อืม
50 ล้าน แต่พอตอนหลังนี่ไม่ให้ใช้นะ ไม่เห็นมีภัยพวกนี้เลยนะครับ
<chuckles> มีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมครับ
ก็เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีขึ้นก็คือกลไกที่มีประสิทธิผลเนี่ยนะครับ
<chuckles> ครับ
วันนี้ไม่มี
อื
ผมจึงอยากจะกล่าวหานะครับว่าเนี่ยทำไมถึงไม่ทำอย่างนี้
มๆๆๆ ครับผม
เพื่อหวังรักษาระบบเดิมไว้หรือถ้าอย่างนั้นร่างรัฐธรรมนูญนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญชั่วคราวแน่นอนนะ
อืม ก็คนที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะคนที่กำลังร่างอยู่อย่าตกหล่นเรื่องแบบนี้จับใส่เข้าไปด้วยนะเอาละครับก่อนที่จะไปปิดเบรกอยากจะให้ท่านฟัง เพลงที่เป็นเพลงเปิดรายการอีกสักบางช่วงบางตอนแล้วก็เมื่อฟังไปได้สักพักหนึ่งก็เข้าโฆษณาแล้วกลับมาด้วยเพลงนี้อีกรอบหนึ่งแหมอยากจะให้ เราได้รู้สึกถึงความสำคัญของใจความเนื้อหาในเพลงนี้จริงๆเลยนะครับอ้าวไปฟังเพลงนี้อีกกันสักเล็กน้อยครับผม Happy Sunday อยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์และแขกรับเชิญ2ท่านนะครับคุณไพศาลพืชมงคลอดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและอีกท่านหนึ่งนะครับคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.นะครับ ฟังเพลงนี้โอ้โหครั้งนี้เป็นครั้งที่3ในวันนี้แล้วนะเอาไว้ชุ่มกันเลยไหมในขณะที่เรากำลังสนทนากันไปเพลงคลอไปด้วยแล้ว
ครับ
อยากจะให้คุณไพศาลและคุณพิสิทธิ์ช่วยบอกกันอีกนิดนึงแหมประทับใจอะไรช่วงไหนเป็นพิเศษเชิญครับ
เชิญท่าน
<laughs> เชิญเลยเชิญเลยเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ผมว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยนะฮะในเรื่องของการปลุกเร้า เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ท่วงทำนองที่เร้าใจเสมอไป แต่ให้คนเนี่ยได้มีโอกาสฟังอย่างชัดถ้อยชัดคำ
อืม ครับ
อย่างนี้แล้วก็ไปคิดต่อได้นะครับอันนี้คือความ
อืมไป search หาได้ใช่ไหมคุณไพศาล
<laughs> ผมว่าใช่ครับ
ไปหาได้ชื่อเพลงอะไรนะฮะ
ศูนย์ถิ่นสิ้นไทย
ศูนย์ศูนย์ที่แปลว่า
ศูนย์ถิ่น
ศูนย์สิ้นนะฮะ
ศูนย์สิ้นนะ
ศูนย์สิ้นศูนย์ถิ่น
ศูนย์ถิ่นสิ้นไทย
ศูนย์ถิ่นสิ้นไทย
ครับครับ
แต่งโดยครูเอื้อ
ครูเอื้อครับตามพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้า
ครับ
คือเพลงนี้ฟังไปก็จะได้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพ
ครับ
ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
อืม
ท่านทรงคิดได้ยังไง
ครับ
ว่าให้แต่งเพลงปลุกใจรักชาตินี่นะครับ
อา
แต่อย่าให้ใช้ทำนองเพลงมาร์ชซึ่งทั้งโลกนี่ก็เพลงมาร์ชทั้งนั้นแหละ
อา ครับครับ
ก็เขาต้องปลุกใจไงอา
ที่เมืองไทยก็ทั้งนั้นแหละครับ แต่นี่ให้ใช้เพลงหวาน
อืม
ครับ
จึงเป็นเพลงปลุกใจเพลงเดียวของโลกและของประเทศ
หลายคนไม่
ที่ใช้ทำนองเพลงหวาน
หลายคนไม่รู้เลยนะว่าที่มาที่ไปของเพลงนี้
ครับ
พระราชินีของเรานี่ท่านได้จุดประกาย
ทรงมีพระอัจฉริยภาพมากนะครับ
ครับ
อืมครับผม ก็ไปหาได้ศูนย์ทิ้นศูนย์สิ้นศูนย์
ศูนย์ถิ่นสิ้นไทย
ถิ่น สิ้นไทยไปหาได้ในยูทูบนะ
อา ศูนย์ถิ่นสิ้นไทยครับ
อา นะครับผมอ้าวเรามาคุยกันต่อกับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านนี้ยังมีอีกหลายหลายเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยางพาราทำไมมันไม่บูมกันสักทีเอายางพารามาทำถนนหนทางนี่หลายคนก็บอกว่าดีกว่ายางมะตอย10เท่าแล้วทำไมมันไม่มาลงทุนกันสักทีหนึ่งนะครับอ่ะขอขยายความให้เราทราบหน่อยครับ
<chuckles> ครับก็เรื่องนี้ในฐานะที่สตงเนี่ยมีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงิน
ครับ
ซึ่งต้องเน้นในเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผลความประหยัดความคุ้มค่า
อืม
เราเองเราก็ได้ติดตามในวงการเกี่ยวกับยางพาราแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายของท่านนายกก็ได้พูดถึงจะช่วยเหลือเนี่ยเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยอย่างไรนะที่มีปัญหากันอยู่นะส่วนหนึ่งที่จะมาทำประโยชน์ได้เนี่ยก็คือโดยเฉพาะมหาศาลมากทีเดียวก็คือเรื่องถนนหนทางก็คือแทนยางมะตอยผสมกับยางมะตอยไม่ใช่แทน
ครับ เป็นเพราะมันแพงหรือเปล่ามันแพงกว่า
จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มเทคนิคเข้าไปนะเทคนิคอาจจะมีมากหน่อยหนึ่งราคาถ้าพูดถึงจะถูกจะแพงเนี่ยถ้าคิดในแง่ระยะยาวของการใช้สอยเนี่ยเท่าที่เราติดตามอ่านจากหนังสือของกระทรวงเกษตรเองเนี่ยเขายืนยันเลยว่าจากผลการศึกษาเนี่ยมีความคุ้มค่ามากกว่าความคุ้มค่านั่นก็คือความประหยัดนะครับคือความมีประสิทธิภาพแล้วครับส่วนจะถูกแพงกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันไม่ได้มีนัยยะสำคัญเลย
อืมอืมๆ แล้วมันไปติดปัญหาตรงไหน
<chuckles> ผมคิดว่ามันอยู่ที่ตัวคนที่เขาอยากจะทำออกแบบนั่นก็น่าจะส่วนหนึ่งนะฮะควรจะต้องไปคิดอย่าไปมองในแง่ผลประโยชน์ว่าเอ๊ะถ้าเผื่อมันดีเกินไปแล้วโอกาสจะไปซ่อมบ่อยๆมันคงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เงินมันไม่มาไงเออ
อะไรก็เศรษฐกิจกลัวมันจะไม่บูมอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องไปลดปัญหาส่วนตัวลงไปแล้วคิดถึงแต่เรื่องประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะครับครับ
ครับ อืม มีเรื่องของการ จัดตั้งศูนย์สอตชใช่ไหมครับศูนย์นี้เป็นอย่างไรครับผม
ครับศูนย์นี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนี้นะครับโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีที่ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์ที่บูรณาการการทำงานถึง
อืม
11 องค์กรนะครับอาจารย์
ชื่อเต็มๆของศูนย์นี้คือ
ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะที่มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยท่านเป็นประธานอยู่นะครับทีนี้ศูนย์นี้ที่บอกว่าบูรณาการ
ครับ ครับ อืม
11 องค์กรเนี่ยมันมีส่วน 11 องค์กรเนี่ยรวมถึงฝ่ายสนับสนุนกับฝ่ายตรวจสอบ
ครับ
นะฝ่ายตรวจสอบหลักๆที่พูดถึงที่เขาเรียก5เสือนี่ก็คือมีปปช.ปปท. DSI นะครับ แล้วก็รวมทั้งสตง.
ครับ
นะฮะเข้าด้วยกันเนี่ยในการทำงานออกไปตรวจงานต่างๆอย่างล่าสุดที่มีนโยบายที่จะช่วยเหลือเกษตรกร
อืมอืม
ผู้ปลูกข้าวชาวนานี่
ครับ
ที่เป็นผู้มีรายได้น้อยนะที่มีที่นาตั้งแต่1ไร่ไม่เกิน15ไร่ ช่วย1,000ไม่เกิน 15,000เนี่ย
อืม
ก็ได้มีการบูรณาการกันลงไปช่วยกันทำงาน
ครับ
นะจนกระทั่งป้องปรามถึงขนาดว่าคนที่เคยในอดีตเคยบอกว่าตัวเองเป็นชาวนาแอบแฝงว่าเป็นชาวนาเนี่ยไม่กล้ามารับเงินเลยนะจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราได้รู้ยอดแล้วว่า
ครับ โอ้
เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยจริงๆที่เป็นชาวนาแท้ๆเนี่ยมีเท่าไหร่อาจจะเป็นคนทำนาโดยไม่ได้เป็นเจ้าของที่รวมไปถึงอาจจะเป็นเจ้าของที่ด้วยที่ไม่ได้มีที่ดินมากมายอะไรเนี่ยพวกนี้อยู่ในข่ายที่ต่อไปในอนาคตที่เราจะช่วยเหลืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะได้ชัดเจนขึ้นปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยผิดกับในอดีตที่ผ่านมา
อืม ครับ ดูเหมือนคุณพิสิทธิ์ ชื่นชม กับรัฐบาลท่านประยุทธ์นะ
คือเราชื่นชมกับการทำงานกับผลที่ทำแล้วออกมาเนี่ยได้เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อย่างที่เราบอกว่ากิจกรรมที่ทำมาเนี่ยผมถึงตั้งข้อสังเกตแต่แรกแล้วว่าในยุคเหตุการณ์พิเศษบ้านเมืองพิเศษอย่างนี้เนี่ยแทนที่ภาพลักษณ์จะแย่ลงเนี่ย
ครับ
ในเรื่องความโปร่งใสกลับดีขึ้นนั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจตั้งใจแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่สตช.เนี่ยทำงานแล้ว
และโดยเฉพาะ ครับ ครับ
ก็จะมีปัญหาตามมาที่เป็นที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์ก็คือเรื่องรายชื่อโยกย้าย
ครับ
นะครับที่บอกว่าเป็นการบริหาร
อา
รับผิดชอบในทางบริหารอะไร
คือโยกย้ายข้าราชการน่ะ
ครับ
นะครับ
อันนี้ผมก็มองว่าเป็นวิธีการทำงานที่ตั้งใจไม่อย่างนั้นก็ลูบหน้าปัดจมูกกันไป อยู่ในตำแหน่งไปรอไปว่ากฎหมายเมื่อไหร่นะทางแพ่งทางอาญาจะมาลงโทษสักทีอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลา
อาจจะรอทิศทางลมด้วยเปล่า
อะไรฮะแต่เรื่องนี้นี่เห็นชัดเลยว่า
ครับ
ก็มีการเห็นว่าถ้าเป็นผู้ที่ไม่สมควรบริหารเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องธรรมาภิบาล
อืม ครับ
คนที่จะดูแลบ้านเมืองเนี่ยต้องเป็นคนดีคนเก่ง
อืมอืมๆ
นะไม่ใช่เก่งอย่างเดียวแต่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง
ครับ
มีการจัดการกันนะครับ
อืม ขอไปที่คุณไพศาลนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ลงเฟซบุ๊กนะครับเราไปดูเฟซบุ๊กของข้อความที่คุณไพศาลลงคุณไพศาลจะอ่านเองไหม
<laughs> เชิญนะครับ
เอาได้งั้นเดี๋ยวผม นำ แหมไม่อยากจะบอกว่าเป็นนักกวีท่านหนึ่งตัวเอกอุของประเทศไทยนะเดี๋ยวนี้นะ คุณไพศาลแต่งกลอนไว้ดังนี้เมื่อลุงตู่ไสช้างชนพวกชนฟ้าไทยทั่วล่าเบิกบานประสานเสียงสามัคคีผองไทยเข้าแนวเคียงสารมือเรียงร่วมฟื้นไทยให้ร่มเย็น อีกครั้งหนึ่งเมื่อลุงตู่ไสช้างชนพวกชนฟ้า ไทยทั่วล่าเบิกบานประสานเสียงสามัคคีผองไทยเข้าแนวเคียงสารมือเรียงร่วมฟื้นไทยให้ร่มเย็นกำลังจะบอกอะไรครับ
คือในระยะ10 กว่าปีมาเนี่ยผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีความหม่นหมองมีความทุกข์ใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า
ครับ
มีการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันเบื้องสูง
อืม
นะครับ มีการ อะไรเปิดหน้าชนพระองค์ท่านเนี่ยมาเป็นเวลายาวนาน
ครับ
โดยที่พระองค์ท่านเนี่ยไม่มีโอกาสหรือไม่อยู่ในสถานะที่จะตอบโต้อะไรได้เลย
ครับ
นะครับ ก็เป็นเหตุให้ประชาชนที่มีความจงรักภักดีจำนวนมากเนี่ยแอนอกเข้ารับ
อืม
ล้มหายตายจากบาดเจ็บนับพันนะ
ครับ
อาจจะนับหมื่นด้วยซ้ำไปตลอดระยะเวลา12 ปีมาเนี่ย เสียงร้องคร่ำครวญความสูญเสียความเสียหายในบ้านเมืองเนี่ยยับเยินไปหมด
อืม
จนบุดหวิดจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมา
ครับ
เลยทำให้อาริราชศัตรู หรือผู้ที่คิดจะล้มล้างสถาบัน เปลี่ยนประเทศเป็นรัฐไทยใหม่เนี่ย
ครับ
กำเริบเสบสารฮึกเหิมลำพอง
อืม
กระทั่งตั้งกองกำลังอาวุธประกาศที่จะเปลี่ยนประเทศกันจงครึ่มเลยนะครับ
ครับ
รัฐบาลเปลี่ยนมาในระหว่าง12 ปีนี้ก็เปลี่ยนมาปฏิวัติก็มีมาแล้วในปี 2549 มีรัฐบาลพลเรือนอื่นมาแทรกมาคั่นก็มีมาแล้ว
49 ครับ
แต่ทั้งหมดไปดูนะครับไม่มีหน้าไหนใครกล้าที่จะมาท้าทายหาญกล้าเอาอกเข้าปกป้องสถาบันเบื้องสูง
อืม ครับ
จงรักภักดีกันแต่ปาก แม้แต่ทั้งชื่อผู้ที่ บ่อนทำลาย ก็ไม่กล้าเอ่ย
อืม
แต่มาวันนี้ชัดเจนไหมครับ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ประกาศตน ขึ้น
อืม
ปกป้องพิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์เต็มตัว
ครับ
ไม่หวาดหวั่นยำเกรงอะไร
อืม
ท่านถึงพูดคำหนึ่งว่า ชีวิตของท่านเนี่ยขึ้นอยู่กับรปภ.ของท่าน
นะใครคือรปภ.ของท่าน
ใช่ครับ คำพูดแค่นี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างว่า
ครับ
หลังจากตัดสินใจเข้ามาแก้ไขบ้านปัญหาบ้านเมืองซึ่งแน่นอนต้องแบกรับธุระมหาศาลไว้บนบ่าตนเองเนี่ย
ครับ
แทนที่จะเกษียณไปอยู่กับลูกกับเมียพาไปเที่ยวเตร่เฮฮากินข้าวกินปลากันที่ไหนก็ได้อย่างมีความสุข
ครับ
สนุกสนานเนี่ยกลับต้องมาแบกรับภาระอันหนักของแผ่นดิน
อืม
ภาระในชีวิตของคนเราเนี่ยไม่มีภาระใดยิ่งใหญ่เท่ากับแบกภาระแผ่นดินไว้หรอกครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านแบกมาภาระอันนั้นแล้วเนี่ยท่านดูสิครับ1 ปีมานี้เนี่ย มีน้อยนิดคำหนึ่งไหม ที่นายกรัฐมนตรี จะประกาศชนช้าง
อืม
อย่างเต็มที่
ครับ
ก็เพราะหวังไมตรีหวังการปรองดองให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง
ครับ
แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย การบรรทุกหลังวัวหลังควายฟางเส้นสุดท้ายก็ทำให้หลังหักได้
ครับ
ท่านก็ต้องมาถึงจุดใดจุดหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เห็นว่า จำเป็นแล้ว
ครับ
ที่จะต้องเอาแบกภาระแผ่นดินมามากขึ้น
อืม
คราวนี้มาแบกภาระแผ่นฟ้าด้วย
ครับ
จึงแอนอกเข้าปกป้องสถาบัน
อืม เมื่อสักครู่นี้คุณไพศาลพูดถึงรปภ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ขยายความหน่อย
ท่านพูดวันหนึ่งนะครับบอกว่าตอนนี้ความปลอดชีวิตของท่านเนี่ยขึ้นอยู่กับรปภ.ของท่าน
อืม
ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่า ท่านก็มีความเสี่ยงมากขึ้น
อืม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 
ในฐานะที่เราเป็นประชาชนเป็นไพร่ฟ้า
อยู่ดีๆ มีคนมาเกลียดเราเยอะเลย
ที่มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์นะครับ
ครับผม
เราจึงพึงให้กำลังใจแก่ท่าน
อืม
ผมเกิดแรงบันดาลใจเขียนกลอนบทนี้ขึ้นมา
อืมอืม
เพื่อเชิญชวนเพื่อนผองพี่น้องไทยเนี่ย
ครับ
ว่าถึงเวลาแล้วประชาชนแอนอกเข้าปกป้องแผ่นดินมาเนี่ย12 ปีเต็มล้มหายตายจากกันไปก็เยอะ
ครับ อืมอืม
วันนี้เมื่อผมใช้คำว่าไงนะเมื่อลุงตู่ใสช้างชนผู้ชนฟ้าเนี่ย
ครับ สักครู่นะ เมื่อลุงตู่ใส่ช้างชนพวกชนฟ้าไทยทั่วล่าเบิกบานประสานเสียงสามัคคีผองไทยเข้าแนวเคียงสานมือเรียงร่วมฟื้นไทยให้ร่มเย็น
งานนี้ก็เป็นงานใหญ่ของแผ่นดินนะครับ
ครับ
เมื่ออะไรก็ตามที่เป็นการใหญ่ของแผ่นดินเนี่ยมันไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยน้ำมือคนคนเดียว พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งทรงตราแผ่นดินทรงโปรดให้สร้างตราแผ่นดินขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็โปรดให้สมเด็จพระคือเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้พระราชลัญจกรเนี่ยก็เป็นตราสำหรับพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับครับ
เมื่อมีการบริหารบ้านเมืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเนี่ยก็ทรงมีพระราชดำริว่าการแผ่นดินเนี่ยก็ควรจะมีตราขึ้นต่างหาก
อืม
ก็โปรดให้สร้างตราแผ่นดินขึ้น
ครับ
นี่เมื่อมีสร้างตราขึ้นมาแล้ว ก็ต้องมีถ้อยคำสักอย่างนึงเป็นคำขวัญกำกับตราแผ่นดิน
ครับ
ก็โปรดให้มหาบัณฑิตใหญ่ของประเทศนะครับคือสมเด็จพระสังฆราช วัดราชประดิษฐ์นี่นะครับซึ่งเป็นสหายในธรรมของพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
คิดอ่านภาษาบาลี
อืม
คือเป็นคำขวัญมาจารไว้ในตราแผ่นดินเนี่ย ในสุดก็ทรงโปรดตามที่ทรงคิดไว้ก็คือว่า สัพเพสังสังคเพตานัง